อืม โอเคสวัสดีค่ะ
น้องสาว น้องคือแบบพี่อะรวยมากเลยนะแบบมีรถสี่คันน่ะบ้านอีกห้าหลัง เออ เออ ขอโทษด้วยนะพอดี พอดีกินถั่วเยอะไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ เอาไม่ไม่ไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออไม่ได้กินเนาะ อืมน้องนี่น่ารักจังเลย น้องไม่ได้กินแน่นะ
ไม่ไม่ค่ะนิดเดียวได้อยู่มันไม่ไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้นค่ะพี่
ขอโทษทีนะ พอดีกินถั่วพี่ชอบกินถั่วน้องเป็นไรเปล่าน้อง
ค่ะ โอ้โหโอ้โห เกรงใจป้าเกรงใจสักนิดนึงไหม ตดขนาดนี้ไส้เน่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย นี่ไส้เน่าเหรอไม่ได้ขี้กี่วันเนี่ยไปขี้เลยไปไปขี้ขี้ขี้
โอ้กินมะนาวหอมชื่นใจ
ไปขี้อู
โอ้
อื้อหือ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออโทษที
ง่วงแล้วนิดนึงอะค่ะ ง่วงนิดนึงแล้ว
ง่วงแล้วเหรอ
ก็หาวนิดนึงแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านดีกว่า
ง่วงนอนแล้ว ปิดไฟให้หน่อยเด้ จะนอนแล้วปิดไฟให้หน่อยเอาหมอนนอนด้วย
อ่าน้องกินขนมไหม
มันมันจะอ้วนนะคะ
อ่าสักลองชิมสักชิ้นหนึ่ง
อ่ะชิ้นเดียวชิ้นเล็กๆพอนะคะ
จ้ะอร่อยนะ
ว่ามันเปื้อนมือไปหมดเลยเนี่ย
ยี่ห้อนี้ดังมากเลยนะคอนมัฟ
ก็น้ำเหรอคะ
คอนมัฟคอนมัฟ
ค่ะนิดนึงนะคะ อืม
อ่ะไม่อ้ำทั้งคำเลยเหรอ
มันใหญ่ไปอะค่ะ
ใหญ่ไปเหรอน้อง
ใช่ค่ะมันต้องอ่ะ
ตายแล้ว
นิดนึงเหรอนะนิดหน่อย อู้คนครับ อืมอันนี้มันอร่อยเลยนะ
เฮ้ยพอแล้วไหมนิดเดียวไหมพอแล้วไหม เอามาโอ้ย หมดไปแล้วเนี่ยโอ้ กินไปกี่ชิ้นเนี่ย อ่าน้องสั่งอาหารหน่อยครับ อ่าของพี่เอาเป็นสปาเกตตี้ไข่ปลาคาเวียร์ซอสเกรวี่นะแล้วก็ lobster อบเนยนะ อ่าน้องเอาอะไรจ๊ะ
เออ เอาแค่สลัดก็พอแล้วค่ะสลัดทูน่ามีไหมคะ น้องสั่งอาหารหน่อยจ้า ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะขาหมูเยอรมันด้วยอ่าทอดมันปลากายสองนะคะ อ่ายำสาหร่ายญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นเอาตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ
เอาอีกเหรอ
เออเดี๋ยวไม่อิ่มน้องงั้นเอา
ไม่อิ่มอีกเหรอ
เอาเส้นใหญ่ละหน้าด้วยนะจ๊ะ
ตามนั้นนะน้อง
<gasps> มีไก่ทอดด้วยใช่ไหมคะ
ฮัลโหลติง
ฮัลโหล
ติงจะนอนยังอ่ะ
จะนอนแล้วนะ
อืมงั้นฝันดีเนาะ
ฝันดีเหมือนกัน
รักนะจุบุชีจุบุชีพี่จุบุชีดี
รักเหมือนกันฮะจุกจุกจักจุกจักจุกจุกจัก แล้วแตง
เหรอ
นอนแล้วนะ
เออนอนกันบาย
เออ ไป ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
สับตะไคร้และแชร์พวกเราด้วยนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย